ตอนนี้สามท่านครับ จริงๆบางคนก่อนใช่ไหม สาธิตก่อนใช่ไหมครับ อาจารย์เบียร์อธิบายได้ไหม อาเชิญ
ครับต่อไปจะเป็นการสาธิตนะครับเราจะให้เวลานัก นักกีฬานะครับหนึ่งนาทีนะครับโดยนักกีฬาพร้อมแล้วยกมือขึ้นนะครับหลังจากนั้นกรรมการจะเป่านกหวีดเวลาก็จะเดินไปนะครับ ให้นักกีฬาสะบัดนะครับให้ได้มากที่สุดภายในหนึ่งนาทีนะครับแต่มีข้อแม้ว่าห้ามแป๊กแป๊กก็คืออาการที่ฟาดแส้ไปแล้วแส้ไม่ดังนะครับ คนแรกจะได้ใบเหลืองนะครับใบเหลืองนะครับคนที่สองนะครับแป๊กครั้งที่สองจะได้ใบแดงแล้วก็ทำการหยุดการแข่งขันนะครับ แล้วก็จะนับคะแนนที่ได้นะครับ พร้อมนะครับ
สาธิตนะครับ นี่เป็นการสาธิตเท่านั้นนะครับ